สวัสดีครับ ผู้ชายเข้าครัวนะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาทำแกงเทโพนะครับ เวลาเราไปซื้อตามร้านนะฮะเรา เห็นเขาทำแล้วอร่อยฮะน่าทาน วันนี้ผมเลยจะมาลองทำเองนะครับ แกงเทโพนะครับ ก็จะมีวันนี้ผมจะใส่ปลาเค็มนะเป็นปลาหางแข็งนะฮะปลาเค็มแล้วก็หมูสามชั้น เครื่องปรุงก็จะมีนะฮะมีพริกแกงพริกแกงนี่เราจะโขลกเองก็ได้ หรือว่าจะซื้อตามท้องตลาดก็ได้นะครับ มีน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีน้ำมะขามเปียก กะทิเราใช้กะทิกล่องนะฮะกะทิ แล้วก็จะมีใบมะกรูดแล้วก็มะกรูดนะฮะขาดไม่ได้ครับ มีพริกแดงเราจะหั่นแต่งหน้านะครับ แล้วก็หลักๆคือนะฮะ แกงเทโพเราต้องใช้ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งนี่เป็นผักบุ้งไทยนะฮะไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะครับ เป็นผักบุ้งไทยนะฮะ วันนี้เราจะมาแกงเทโพนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ เราใช้เป็นหมูสามชั้นนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะเราก็จะมาหั่นนะฮะ หั่นเป็นชิ้นนะฮะพอดีพอดีนะฮะไม่ต้องชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มากนะฮะ วันนี้จะแกงเป็น ประมาณ1ถ้วยนะฮะแกงไม่เยอะนะครับ ผักบุ้งเราก็นะฮะล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็จะนำมาหั่นนะฮะ ส่วนปลาเค็มนะฮะเรา วันนี้ผมใช้ปลาเค็มนะครับปลาหางแข็งนะครับ อันนี้เราก็นำไปทอดหรือนำไปย่างนะฮะแล้วแกะเฉพาะเนื้อนะครับ ก็ได้แล้วครับปลาเค็มนะครับ ผมจะลงด้วยกะทินะครับ ตามด้วยพริกแกงนะฮะ วันนี้ผมใช้พริกแกง แกงเผ็ดแบบหยาบนะฮะแบบหยาบ แล้วก็จะผัดพริกแกงไปให้หอมนะครับ ตามด้วยหมูสามชั้นนะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะฮะผัดไปจนหมูก็สุกนะครับ ถ้าน้ำมันแห้งนะฮะเราก็สามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะครับ ในระหว่างนี้ผมจะปรุงรสนะฮะน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำมะขามเปียกนะฮะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ นี่ปลาเค็มลงไปเลยครับเค็ม กะทิที่เหลือเราลงไปหมดแล้วก็ได้นะครับ พอหมูสามชั้นเราสุกนะฮะเราก็จะลงด้วยผักบุ้งนะครับ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับ ฉีกใบมะกรูดลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกขี้หนูแดงนะฮะ แล้วก็จะตามด้วยมะกรูดนะครับบีบน้ำลงไปนะฮะ ใส่เปลือกไปด้วยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ตักเสิร์ฟนะครับ